สำหรับการนำเสนอในวันนี้นะคะ เราจะประกอบด้วยสามท่านนะคะ ท่านแรกส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการรุ่นใหม่ของสสคนะคะ เป็นเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งท่านแรกเป็นดรสรพลตุลยเสถียรนะคะ ท่านเป็นเศรษฐกรชำนาญการพิเศษ ที่มีความชำนาญด้านเศรษฐกิจมหภาค และก็เศรษฐกิจระหว่างประเทศนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนวิเคราะห์เสถียรภาพทางเศรษฐกิจสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคนะคะ ท่านที่สองคุณพงษ์นครโพชากรนะคะ ท่านเป็นเศรษฐกรของสสคนะคะ เป็นอีกท่านที่มีความชำนาญด้านเศรษฐกิจมหภาคเหมือนกันนะคะ ท่านท่านได้ทั้งสองท่านนี้เป็นผู้ที่เข้ามาช่วยในเรื่องนี้อย่างเต็มตัวนะคะ ในเรื่องของการทำวิสัยทัศน์พันธกิจ ซึ่งเป็นเป็นผู้ที่เป็นตัวแทนของคณะทำงานทั้งหมดนะคะสองท่านนะคะ ส่วนอีกหนึ่งท่านด้านนี้เป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแดงเหมือนกันนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของกลุ่มพัฒนาระบบบริหารนะคะ คุณสิริพันธ์สิริพงศ์ติกานนท์นะคะ ในขั้นแรกขอเรียนว่าการนำเสนอวิสัยทัศน์พันธกิจ และก็ยุทธศาสตร์ของสสคในครั้งนี้นะคะ เป็นการนำเสนอหน่วยงานที่เราที่เราทั้งสี่คนเนี่ยมาเป็นแค่ผู้แทนนะคะ เป็นผู้แทนของคณะทำงาน ซึ่งงานทั้งหมดเนี่ยถูกกลั่นกรองมาจากผู้บริหารระดับสูง แล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เป็นการนำเสนอเพื่อรับฟังนะคะ พวกเราทั้งหมดยินดีที่จะนำความคิดเห็นทั้งหมดที่ท่านให้มาไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนะคะ ในเบื้องต้นขอเรียนเชิญดรสรพลนะคะนำเสนอในส่วนของ part แรกได้